สวัสดีครับแคดดี้เลนครับวันนี้จะมาเที่ยวโรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานีนะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าโรงเรียนเขาเป็นยังไงบ้างแล้วนะฮะเพิ่งมาเมื่อตอนเขาจะอะไรนะสมัครกรรมการนักเรียน บางก็มีคน request มาว่าจะให้เข้าโรงเรียนไปในตอนที่มีคนบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าเป็นเยี่ยงใดบ้างนะครับ
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade.
เขา ลงเรือนะฮะลงเรือโอเคเราปรับฟิลเตอร์นิดนึงปึ๊บโอเค นะนี่คือสถานการณ์จริงๆนะครับผม นะเดี๋ยวรอ เขาลงเรือออกหมดก่อนแล้วเราค่อยเข้าไป ปึ๊บ โอเคนะก็เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคณะราษฎร์เป็นยังไงบ้าง ครับผม ก็เรือหลังจากเทียบท่าที่คณะราษฎร์บำรุงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปโรงเรียนเขาแล้วกันแล้วก็ มันจะมีผมมี quiz สำหรับพวกม.6 ด้วยครับเพราะว่าผมโดนคำสั่งให้มาถ่ายเกี่ยวกับเรื่องการสัมภาษณ์สอบโอเน็ตนะฮะ ปึ๊บ ก็จะไปเลยนะฮะแบบนี้สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศจริงๆนะฮะเวลากลับบ้านแต่รู้สึกแถวไม่ค่อยยาวเพราะว่าเรียนครึ่งเดียวนะฮะ
ไปเรือมาแล้ว
เดี๋ยวสวัสดีครับ เอ๊ะม.6 ยังอยู่ไหมครับเนี่ยวันนี้
ม.6ปิดคอร์สแล้วค่ะ
ก็คือไม่มาแล้วเหรอครับ
ค่ะหลังสอบไม่มาแล้วนอกจากมารับปค
ก็คือวันนี้ม.6 ไม่มี
ค่ะไม่มีม.6
เอามันจะมา สัมภาษณ์เรื่องไตโวเน็ตครับของสพมเนี่ยแหละครับ
ถ้ามาที่เนี่ยก็ไม่ได้ค่ะแล้วครูผู้สอนเขาก็ติดประชุมกันด้วยอะค่ะ
ครับก็คงถ่ายโรงเรียนปกติอะ <laughs> ถ่ายเล่นได้แต่ว่าคงไม่ได้งานแล้วครับวันนี้นะฮะ ก็กะเอาสองอย่างครับ
เด็กๆไม่มาแล้ว
ม.6 ไม่มาแล้วนะฮะ จบแล้ว นะก็โอเคก็เข้าสู่โรงเรียนสวัสดีครับโรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานีนะครับก็จะแบบว่า สำหรับเพื่อนที่เรียนจบไปนะฮะ ต้นไม้ใหญ่นะฮะก็ไปเรียบร้อยแล้วแล้วได้เป็นโอ้นี่คือห้องน้ำใหม่นะฮะว่าที่ห้องน้ำใหม่ของแก๊งคณะราษฎรนะฮะ ก็ยังทำอยู่นะก็จะมี ห้องน้ำใหม่ของโรงเรียนคณะราษฎรเรานะโอเค เราจะไปที่ ตอนนี้เซ็งเลยม.6 ไม่มี จะสัมภาษณ์ม.6 ไหมมีม.6 ให้สัมภาษณ์ทำไงดีปะ ก็ยังเล่นกีฬากันได้อยู่นะฮะ ก็อันนี้ไม่รู้ยังไงเหมือนกันโอเคโรงเรียนผมก็เล่นเหมือนกันแหละไม่ต้องซีเรียสหรอกนะฮะ ก็จะมีเล่นกีฬานะมีบาสเกตบอลนะนี่นะฟิตมากครับดู ชุดลงไหมไม่ลงนะฮะโอเคประมาณหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะพาเดิน ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมไหมก็ลองเพื่อนลองดูแล้วกัน นะฮะ ก็หาม.6 แล้วเผื่อวันนี้จะมีก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราดูว่ามีม.6 เหลือไหมนะครับ สำหรับคณะราษฎรก็ยังมีล็อกเกอร์เนาะโอเคเดี๋ยวดูล็อกเกอร์เขา ก่อนมันจะไม่เหมือนตอนที่ไปสวนกุหลาบรังสิตนะฮะที่ล็อกเกอร์เขาจะดูแบบฮารุฮาลามากอันนี้ก็จะแบบประมาณหนึ่งอันนี้ก็คือล็อกเกอร์ของฝั่งคณะราษฎรเขา ก็ตามยุคตามสมัยแหละก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็บรรยากาศก็อาจจะเปลี่ยนไปนะฮะ เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยนะครับเราเห็นน้องกำลังเล่นปิงปองอยู่นะฮะ แล้วเฮ้ย ไม่เล่นกันแล้วเหรอ อันนี้ก็จะเป็นเสียงปิงปองที่มีการตบด้วยนะฮะเหมือนไม่พอใจกันนะฮะ เอาละครับก็จะหลับประมาณนี้ โอเคครับ เราก็จะไปตรงอื่นต่อนะฮะเพราะว่า ฟืบเค ตรงนี้แค่นี้ไม่เคยมานะฮะก็จะเป็นอยู่ส่วนหลังๆมันจะมีอุปกรณ์ อะไรประมาณนี้โอเค แล้วก็จะมีที่กินน้ำตรงนี้ด้วยนะฮะสว่างโล่เชียว บรรยากาศก็ ลองดูแล้วกันว่าเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรบ้างนะฮะ โอเค อันนี้คือแคนดี้ไม่ได้นัดใครมาเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ เดินไปเฉยๆแบบนี้แหละแล้วก็เดินวนกลับ <laughs> ไม่มีอะไรมากก็เดินวนไปวนมาวนกลับประมาณนี้นะครับ สำหรับโรงเรียนคณะราษฎรก็จะเป็นโรงเรียนที่ผู้หญิงเยอะกว่าเด็กผู้ชายนะฮะเอาเราก็ต้องเราเจอเหยื่อแล้วครับ สัมภาษณ์เลยดีกว่า ปึ๊บนี่ใหม่นะฮะ เอาเลยเว้ย อันนี้นี่คือม.1 คณะราษฎรเลย
ใช่ครับ
ม.1 คณะราษฎรเราเนี่ยผู้ชายมีกันกี่คนครับ มีกี่คน
จำไม่ได้ครับ
จะไม่ได้เยอะไหม
น่าจะไม่ค่อยเยอะครับ
สรุปว่ามันเยอะไม่เยอะเนี่ยเพื่อนๆว่าไง ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับดูงงๆสู้ๆครับ นะก็จะเป็นโรงเรียนที่เด็กผู้หญิงเยอะกว่าเด็กผู้ชายนะครับซึ่งไม่รู้ว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างนะผมก็เห็นเด็กผู้ชายเยอะขึ้นนะเนี่ยทุกทีผมจะเห็นแบบเด็กผู้หญิงอะไรประมาณนี้ นะเดี๋ยวเราไปดูกัน อ๋อมีช่องครับผม นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรวะเดี๋ยว มันเป็นเหมือนลานๆเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะไป ตรงนี้ สว่างโล่เลยเดี๋ยวแกะอัชชาโอเคนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลานๆอะไรสักอย่างของเขา ปึ๊บ ยะ สวัสดีครับ ตอนแรกว่าจะถ่ายม.6 ที่ติวโอเน็ตว่าเขารู้สึกยังไงบ้างครับทั้งแก๊งออนไลน์ทั้งแก๊ง onsite แต่ปรากฏว่า
ม.6ไม่มาแล้ว
ครับ
โอเคทราบแล้วเนาะ
เหงาเหงาเลยครับ
เออโอเค
คือว่าก็เลยเหมือนถ่ายเล่นเลยเพราะจริงๆกะว่าก็คืออันนั้นของสพมปทุมอะครับได้หลายๆโรงเรียนไอ้เราก็ อันนี้มันใกล้ใกล้เราแล้วเดี๋ยวจะไปนานต่อครับ
มาเดินมาบอกเฉยนึกว่ายังไม่ทราบ
ครับ
โอเค
ก็เหงาเหงาเลยครับ คุณครูน่ารักมากเลยครับคุณครูสวยจังเลยครับคุณครูชื่ออะไรครับเนี่ย
ค่ะครูอ้อค่ะ
ครูอ้อมนะครับ อาจารย์ก็สวยจริงๆสมกับเป็นคณะราษฎรมากเลยครับ นะฮะ ครูก็น่ารักน่ารักเชียว โอเค นะจะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็น เมื่อก่อนมันมีพวกเก้าอี้ไว้ตอนนี้เก้าอี้อะไรที่ว่านี่หายเกลี้ยงเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเก้าอี้หายไป อันนี้ปกติมันมีเก้าอี้เยอะใช่ไหมครับ แล้วมันไปไหนแล้วเนี่ยไม่ เอาสักหน่อยสักหน่อยถือ ปกติมันมีเก้าอี้เยอะเก้าอี้ไปไหนแล้วเนี่ย
เขาย้ายไป
เขาย้ายไป
โรงอาหารปะ
ย้ายไป
เฮ้ยไม่ใช่ ย้ายไปตรงนู้น
ตรงนู้น
โรงอาหารน่าจะแถวโรงอาหาร
โรงอาหารเนาะแล้วตรงนี้เขาจะทำอะไรกันเหรอครับ
เห็นเขาบอกว่าจะสร้างตึกเจ็ด
อ๋อจะสร้างตึก7นะฮะเอาแล้วเว้ยเฮ้ย นะฮะก็แข่งกันสร้างตึกกันใหญ่เลยนะฮะ <laughs> ฝั่งที่ผมอยู่ก็แบบนิดนึงโอเคขอบคุณมากครับ นะก็จะเป็นน้องๆที่นี่นะฮะ พาเที่ยวได้ไหมเนี่ย ใส่หน้าหมดเลยนะฮะ <laughs> โอเค นะแล้วก็จะเป็นตึกแบบนี้นะฮะก็สวยอยู่นะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเสียงอะไรวะอ๋อเสียงน้องประถมนะโรงเรียนเขาจะอยู่ใกล้โรงเรียนประถมครับ นี่คือเก้าอี้ที่เป็น original ของทางคณะราษฎรเขานะครับดู มีโลโก้ด้วยนะฮะ มีน้ำดื่มด้วยนะฮะน้ำดื่มคณะราษฎรครับผม นะฮะเห็นเลยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนี่คืออาคารสี่อาคารปัตมานะฮะ ผมจะแอบขึ้นไปดูดีกว่าว่าข้างบนเป็นยังไงบ้างนะฮะ เห็นว่ามันมีทางเชื่อมอยู่ผมสามารถไปทางเชื่อมได้ด้วยโอเค หมุน ND filter เอ้ยไม่ ND ปุ๊บ โอเคเรากำลังขึ้นตึกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอาคารศิลปะนะครับก็จะเป็นอย่างที่เห็นครับ อันนี้รู้สึกจะมีรุ่นพี่ม.6 มีแล้วเคยคุยๆว่าจะมาให้ถ่ายนะไม่ได้ถ่ายละ แอบมาดูนะฮะแอบมาดู ตอนนี้ผมลองแอบเข้ามาดูอยู่นะฮะว่าห้องนี้ก็ทำอะไรกันอยู่นะ เห็นน้องกำลังนอนอย่างมีความสุขมากเลยนะฮะ นี่ครับผม อ่ะไม่ ครับผมนี่น้องไอ้ห้องอะไรเนี่ย ห้องโฮมรูมเราเป็นห้องเกี่ยวกับอะไรเหรอครับผมเห็นโต๊ะมันเอียงๆอยู่แบบนี้
ไม่ได้เก็บอะไรค่ะ
ยังไงนะฮะ
ไม่ได้เก็บอะไร
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยไอ้โต๊ะเอียงๆนี่คือไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็เอาไว้นั่งค่ะ
เอาไว้นั่งนะฮะเราสามารถนี่ครับ นั่งโต๊ะเอียงๆแบบนี้เอาเธอโชว์หน่อยดิ เขาบอกว่านั่งนะฮะ
ก็เอาเก้าอี้มานั่ง
อ๋อนั่งเก้าอี้มานั่งโอเค นะฮะ ขอบคุณมากครับนี่มอะไรเนี่ย ม.2นะฮะแต่ดาวเดียวเนาะ ผมนึกว่าม.1อ่ะเนี่ยเอาแล้วพบกับแก๊งสาวน้อยน่ารักนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ
ไม่กลับบ้านกันเหรอครับโอ้นี่ไงนี่คือสาเหตุ เห็นแล้วนี่ฮะ ตรงนี้มีสนามบอลนะฮะ ก็จะมีผู้ชายเนาะใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย ใช่ด้วยนะฮะโอเค อ๋อก็คือไม่ยอมกลับบ้านเพราะว่าอยู่ใกล้สนามบอลซึ่งมี ผู้ชายนะฮะโอเคขอบคุณมากครับส่งเป็นสาวน้อยคิ้วๆจริงๆเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปตรงอื่นกันต่อนะครับ โอ้ตรงนี้มีงานเขาเรียกอะไรนะเป็นนิทรรศการนะและเป็นห้องเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เฮ้พวกเธอ ไอ มันเชื่อมต่อกับตึกอื่นได้ไหมครับ ข้างบนใช่ไหมอีกชั้นหนึ่งชัวร์นะขี้เกียจเดินขึ้นเยอะโอเค ไปแล้วครับผม นะฮะเราก็ เจอกับน้องๆที่นี่ค่อนข้างดีดๆนิดนึงนะ อันนี้ต้องเป็นคุณครูของที่นี่แน่ๆเลยครับ ดุชัวร์โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมนะครับคุณว่าโรงเรียนคณะราษฎรเขาจะ เชื่อมทุกตึกไว้มีทางเชื่อมหมดเลยแต่โรงเรียนผมต้องเดินลงพื้นราบแล้วค่อยขึ้นชั้นบน ซึ่งมันทรมานมาก นี่ได้บรรยากาศด้วย อันนี้น่าจะเป็นคณะอาคารคณิตศาสตร์นะเพราะมีทฤษฎีของพีทาโกรัส โอเคนะครับเราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วพบกับสาวน้อยน่ารักอีกแล้ว ตรงนั้นก็จะเป็นแก๊งนักเรียนชายที่กำลังเล่นฟุตซอลอยู่และตรงนี้ก็จะมีนักเรียนหญิงซึ่ง น้องๆครับอันนี้มาดูผู้ชายใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ พอดีรอเพื่อน
อ๋อรอเพื่อนนะฮะแต่หน้ายิ้มกลิ่มเลยนะ ไม่ธรรมดาเลยนะพวกเราเนี่ย ก็ยังดูอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> โอเค นะเป็นตำแหน่งที่ไว้ดูเด็กผู้ชายนะฮะเล่นกีฬาเนาะ ซึ่งแก๊งนี้ก็คงอาการคล้ายๆกันก็คือน้องดูนักเรียนชายเตะบอลอยู่ใช่ไหมครับ โอ้โห ไม่ โอเคนี่เป็นแก๊งเคป๊อปนะฮะ แนวเกาหลีนะโอเคครับผมอ๋อแล้วก็ดูแบบดูไอดอลเกาหลีเสร็จแล้วปุ๊บก็ดูผู้ชายเราต่อเลย เอาไม่ดูด้วยนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ นะอันนี้เราก็จะมาเที่ยวคณะราษฎรนะฮะ ไม่มีห้องไหนเปิดเลยครับผมเข้าไม่ได้ว่ะ นะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคสว่างเกินเดี๋ยว ขอจัดการเรื่องแสงนิดนึงปึ๊บ เราคงไม่ไปทุกตึกนะเพราะว่า โอเคเดี๋ยวเราจะลงข้างล่างกัน โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโรงเรียนเขาแล้ว โอเคเราไปเข้าโรงอาหารต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงอาหารใหม่ล่าสุดของเขานะฮะหลังจากที่ทุบโรงอาหารไม่สิเขาเรียกอะไรนะหอประชุมเก่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ หมุนฟึบโอเค ผมยังขายข้าวอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่ขายข้าวเย็นด้วยถ้าเป็นที่โรงเรียนผมเขาจะไม่ขายข้าวเย็นน่ะ เดี๋ยวเราไปถามน้องๆดีกว่าว่า ปึ๊บ มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> กระเป๋าหล่นเลย เอ๊ะปกติโรงเรียนเรานี่กินข้าวเย็นได้ด้วยเนี่ย เขาเปิดขายด้วยเหรอ จริงอ่ะเพราะปกติอย่างที่ผมอยู่ปทุมวิไลอย่างงี้ก็คือไม่มีอาหารเย็นนะฮะ ต้องเซเว่นเอาอย่างเดียวอ๋อที่นี่มีใช่ไหมครับ ถือเป็นโรงเรียนที่มีทีเด็ดนะฮะน้องๆม.1 จะเข้าก็ ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหม ยังไม่ทันกินเลยไหมนี่ครับยังไม่ทันกินเพราะว่ายังใส่แมสอยู่เลยนะฮะยังไม่ทันกินเลยบอกอร่อยแล้วเธอนี่โกหกจริงๆเลยนะโกหกแต่เด็กไม่ได้นะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เราก็จะเป็น ร้านข้าวแกงที่นี่ก็คือเปิด เย็นนะฮะโอเค กินไข่ดาวไอ้ไข่เจียวหอมมาก นะแล้วก็จะมีของขายเป็นพวกนี้เลยรู้สึกคุ้นๆยังไงไม่รู้ฮะ เหมือน <laughs> เจออะไรเมื่อกี้ไม่รู้ นะฮะก็จะบรรยากาศประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราวนอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะไปไหนดี ผมรู้สึกได้ว่าคณะราษฎรช่วงนี้ผู้ชายเยอะมากเลยผู้ชายเยอะมากๆเลยครับแบบโคตรโคตรเยอะ เอาละครับ เอาละน้องอ๋อน้องเขากำลังถ่ายรูปอยู่นะฮะถ่ายเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องถ่ายเลยโพสท่าโพสเต็มที่เต็มที่เลย เต็มที่เลยค่ะ TikTok ก็ได้ TikTok ก็ได้ อือหือ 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 อือสุดยอดมากเลย โอเคขอบคุณมากครับ เอาละครับแล้วก็ เจอน้องๆนะฮะ และนี่ก็จะเป็นแก๊งที่เตะฟุตซอลนะฮะ ซึ่งก็จะมีสาวพอเตะ อ้าวโกนะ เคก็ประมาณหนึ่งแล้วกัน น้องเขาเดินมาได้เลยนะห้างแล้วจะมีแบบช็อตเดินที่สวยด้วยกระดิบกระดิบ เดินแบบสวยๆเลย ทำอะไรของเธอเนี่ย วิ่งแล้วนะครับวิ่งแล้วน้องวิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งวิ่งเด็กวิ่ง นะฮะ ก็จะเป็นบรรยากาศดีๆของทางโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีนะฮะ เค ก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะตอนนี้ผมคงจะไม่อะไรมากแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและกันคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะที่ใดมีความน่ารักที่นั่นมี Cute เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ล้ม เป็นยังไงบ้างครับนักสเก็ต ถ่ายไม่ทันตอนล้มด้วยอ่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะที่เป็นแบบที่ท็อปฮิตเลยก็จะเป็นเคพีมาร์ทนะฮะ ที่นี่ก็จะเป็นคล้ายๆแนวสหกรณ์ที่มีแบบเป็นห้องแอร์ด้วยแล้วก็เขาเรียกไงวะมีของขายเพียบนะฮะ ซึ่งผมคงจะต้อง อุดหนุนเขาซะหน่อยแหละ โอเค ก็จะเป็นราคาปกตินะฮะก็จะมีพวกแบบน้ำอ๋อ10 บาทอะไรประมาณนี้เนาะ มีน้ำสักซ่าด้วย ผมคงกินนมแหละ ชิมิว
อะไรลูกมีอะไร เท่าไหร่จ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
10 15 20 30 บาทลูก สวัสดีค่ะ
ปึ๊บ กะว่าจะเจอม.6 นะฮะม.6 ไม่มาวันนี้ จะทำสัมภาษณ์ม.6 ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ โอเคนะนี่ผมหาที่กินแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วผมบอกแก๊งสเก็ตนะฮะโชว์เลยโชว์ เลี้ยวได้ด้วยนะเลี้ยวได้ด้วย เอาเลยเว้ยโชว์ คนไหนบอมคนไหนบอม โชว์ kickflip เลย kickflip เอาเลยเว้ยเฮ้ยมาแล้วนะฮะ ไถเลยนะฮะ ไอ้เหี้ย เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง ชิวๆนะฮะ รู้สึกน้องเขาดูแบบมีพิรุธยังไงไม่รู้ ผมทำการเปลี่ยน ND filter ใหม่นะครับ ปึ๊บ รู้สึกมีพิรุธนะเราเนี่ยยังไงเนี่ย จบม.3 ตอนไหนเนี่ย ไม่เปลี่ยนที่เลยใช่ไหมครับ เอาไปลองสอบที่อื่นแล้วก็กลับมาที่นี่ <laughs> แล้วโรงเรียนไหนที่คาดว่าจะไปสอบครับ
เออก็มีสวนกุหลาบนนท์ค่ะ
สวนกุหลาบนนท์นะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่อื่นล่ะ เตรียมอุดมมสวอะไรพวกนี้นี่เผื่อไว้ไหมฮะ
ไม่ไม่ค่ะเขาสอบไปแล้ว
เขาสอบไปแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงมั่งเรียบร้อย
ใช่ <laughs> ไม่ได้ไปสอบค่ะ
อ๋อไม่ได้ไปสอบด้วยโอ้ยยิงนะฮะแต่ผมเข้าใจนะมันโคตรไกลเลยอะ
<laughs> ใช่
แต่ก็ถ้าเป็นเตรียมอุดมก็อาจจะต้องแบบไปนอนหออะไรประมาณนี้
ใช่
เฮ้ยนอนหอก็โอเคนะเว้ย อันนี้ไปสอบที่ไหนมามสวหรือว่าเตรียม
โอ้ไม่ได้ไปสอบที่ไหน
ไม่ได้ไปสอบเลยค่ะ
อ๋อยิงโอเคเก็ตละโอเคขอบคุณมากครับ
เลยค่ะ
thank you ครับ ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะฮะตัวยังเปียกเหมือนเดิมเลย
อย่า
เป็นไงบ้างที่นี่ได้ข่าวว่าหนุ่มๆเยอะขึ้น
ปกตินะคะครู
เอ้าเหรอ
ใช่
เพราะทุกทีก็จะแบบอารมณ์ประมาณว่าผู้ชายผู้หญิงเยอะมาก
ก็เยอะส่วนมากก็ผู้หญิง ส่วนมากก็ผู้ชาย ก็เยอะอะครู
แต่เยอะกว่าเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนมาผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเจอคนเลยไม่ถึงไม่เจอ เด็กผู้ชายเลย สบายแล้วสินะไม่ต้องแย่งกันเยอะแล้ว โอเคครับวันนี้จะกลับบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่ก็ของจริงแล้วนะผมคงต้องไปแล้ววันนี้ก็มาเที่ยวคณะราษฎร์อยู่แป๊บหนึ่งแล้วกันแล้วก็มา ได้เจอน้องๆเขาอะไรพวกนี้เนาะก็ดูแล้วกันว่าโรงเรียนเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะสำหรับศิษย์เก่าเนาะก็สำหรับเพื่อนๆที่จะมาเข้าสอบม.1 ม.4 ก็เนี่ยประมาณนี้แหละลองมาดูแล้วกันนะพี่ๆก็จะดูแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักอยู่นะฮะ
Say the word and we can run round the earth and around the sun. Say the word and we can stay. Forget about that better place.